กกต.ได้รับรองสวอย่างเป็นทางการสองร้อยคน ผมถือว่าจะเป็นจุดวิบัติของระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทย นั่นคือวันนี้สภาหัวก็ได้เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการสวคือหนึ่งในองค์ประกอบของระบอบประชาธิปไตยที่กำลังจะถูกทำลายครับ วันนี้เรามีสองสภา สภาล่างคือสส สสทำหน้าที่เป็นปากเป็นเสียงของประชาชน เสียงข้างมากสสจัดตั้งรัฐบาล สสจะเป็นใครก็ได้เพราะเป็นปากเสียงแทนพี่น้องประชาชนคนจนก็เป็นสสได้ ถ้าเราได้พี่น้องชาวนามาเป็นสสได้ยิ่งดีจะได้มีปากเสียงแทนชาวนาได้แม่ค้าขายผักมาเป็นสสได้ยิ่งดีใหญ่เป็นปากเสียงแทนแม่ค้า แต่ในทางเป็นจริงสสมีแต่นายทุนและลูกนายทุนไม่เคยมีชาวนาหรือแม่ค้าเลยแม้แต่คนเดียวครับพี่น้องสวชื่อมันชัดเจนคือสมาชิกวุฒิสภาเป็นสภาของผู้ที่มีวุฒิภาวะจะเอาแม่ค้าจะเอาชาวนามาเป็นสวไม่ได้เพราะสวต้องเป็นผู้มีประสบการณ์และมีวุฒิภาวะเท่านั้น องค์ประกอบของระบอบประชาธิปไตยจึงจะต้องประกอบด้วยสามส่วน หนึ่ง สิทธิเสรีภาพ สอง การเลือกตั้งข้อที่สามที่ไอ้พวกนักประชาธิปไตยไม่เคยพูดถึงคือกระบวนการตรวจสอบและถ่วงดุล ระบบของประเทศไทยที่ออกแบบมาสองสภาสสจึงเป็นปากเสียงแทนประชาชนและเสนอกฎหมาย แต่สวจึงถูกออกแบบมาให้ตรวจสอบและถ่วงดุลอำนาจของสสและรัฐบาล สวจึงต้องเป็นกลางทางการเมืองและไม่อยู่ภายใต้อาณัติของพรรคการเมืองใช่ไหม วันนี้สวรายงานตัวเริ่มรวมกลุ่มกันแล้วเป็นสวสีส้มสีแดงสีเขียวสีน้ำเงิน ซึ่งมันผิดหลักการประชาธิปไตยครับสส ดูแลประชาชนสวมีหน้าที่ตรวจสอบและถ่วงดุลสวจึงต้องมีประสบการณ์แม้แต่อายุ วุฒิภาวะเหนือกว่าสส สวจึงเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองไม่ได้ วันนี้ที่มีการบอกว่าสวสีน้ำเงินเยอะสวสีส้มนู้นสวสีเขียวนี้สวสีแดงนั้นมันจึงทำให้ประชาธิปไตยจะไปสู่จุดวิบัติครับพี่น้องตราบใดให้สวอยู่ภายใต้อาณัติของสีของพรรคการเมือง เพราะกระบวนการตรวจสอบถ่วงดุลมันจะทำงานไม่ได้ เพราะสวมีหน้าที่ให้กำเนิดกกต.ปปช.ศาลรัฐธรรมนูญอัยการสูงสุดให้กำเนิดตำแหน่งสำคัญที่ทำหน้าที่ในการตรวจสอบการใช้อำนาจของรัฐบาลสวจึงต้องเป็นกลาง ห้ามให้พรรคการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง การที่สวสังกัดสีต่างๆมันจึงบอกว่าอนาคตจะไปสู่จุดล่มสลายของระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทยครับ ก่อนหน้านี้ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ ท่านพูดชัดเจนมีอดีตนายกนักโทษเทวดา ขอร้องให้ไปถอนเรื่องที่ฟ้องเศรษฐา แล้วเขาบอกว่ามันถอนเรื่องไม่ได้เพราะเป็นอาญาแผ่นดิน แต่เขาก็พูดชัดเจนเขาเล่าต่อนะว่าไม่เป็นไรปปชเดี๋ยวเขาจะไปวิ่งเต้นเอง
ทักษิณชินวัตรเนี่ย ขอร้อง ให้ผมหมายถึงเสรีพิสุทธิ์ถอนฟ้องเศรษฐาทวีสิน ตอนเช้านายกยิ่งลักษณ์ก็โทรหาผมขอผมอีกรอบหนึ่ง กลายเป็นว่าสองนายกมาขอ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์แล้วท่านบอกว่าผมนี่เป็นนายตำรวจเป็นตำรวจผมรู้กฎหมายดี มันถอนไม่ได้มันผิดกฎหมาย เอ้า แล้วท่านไปถอนทำไมอ่ะ ถ้าท่านบอกว่ามันถอนไม่ได้มันผิดกฎหมาย มันกระทำไม่ได้ ทักษิณชินวัตรบอกว่าไม่เป็นไรพี่ไปถอนก่อนเดี๋ยวผมวิ่งปปชเอง ทักษิณชินวัตรบอกว่าไม่เป็นไรพี่ไปถอนก่อนเดี๋ยวผมวิ่งปปชเอง
พี่น้องปปชซึ่งเป็นองค์กรอิสระ เป็นองค์กรในการตรวจสอบการทุจริตและประพฤติมิชอบมีคนออกมาบอกว่ามีการวิ่งเต้นได้ประเทศชาติจะเหลืออะไร ถ้าปปชวิ่งเต้นได้พี่น้องคิดว่ากกตจะวิ่งเต้นได้ไหมสวสังกัดสีสวสังกัดพรรคการเมือง เท่ากับว่าอีกหน่อยกกต ปปช ดีไม่ดีศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องฟังพรรคการเมือง ประชาชนอย่างพี่น้องตายอย่างเดียวครับพี่น้อง ผมพยายามชี้เห็นว่าระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทย มันถูกออกแบบมาสองส่วนอย่างที่เข้าใจกันคือสสกับสววันนี้มันกำลังจะพังทั้งคู่ เพราะมันถูกพรรคการเมืองเข้ามาครอบงำทั้งองค์คาพยพทั้งระบบแล้วสวเป็นหน้าที่ตรวจสอบทวงดุลจึงต้องไม่เกี่ยวข้องกับพรรคการเมือง ต้องเป็นกลางทางการเมือง แต่ขณะนี้พี่น้องเรายังถูกสื่อที่มันพยายามซื้อครอบงำให้ประชาชนเข้าใจผิดว่าถ้าเป็นสวมีสีไม่เป็นไรไม่ใช่สวต้องห้ามมีสี เกือบยี่สิบปีที่แล้ว เคยมีการเลือกตั้งสวตามจังหวัดต่างๆสุดท้ายสวเวลาหาเสียงก็ใช้ฐานเสียงของสส สวก็ถูกสังกัดพรรคการเมืองไปโดยปริยาย มันจึงเกิดสภาผัวเมียขึ้นมาระบบตรวจสอบมันทำงานไม่ได้สุดท้ายประชาชนก็ออกมาขับไล่ดังนั้นการให้ได้มาซึ่งสวด้วยการเลือกตั้งตรงตามจังหวัดต่างๆมันจึงทำให้ประเทศไทยถึงทางตันนำไปสู่การรัฐประหารครับ แต่จุดที่สร้างความช้ำใจให้กับพวกเราคือเมื่อมีการรัฐประหาร เกิดสวการแต่งตั้งโดยคมช.หลายสิ่งหลายอย่างทำได้ดีแต่หลายสิ่งหลายอย่างก็ทำให้ประเทศเสียหาย เพราะนายทหารบางคนมักใหญ่ไฟสูงไปสมคบคิดกับนักการเมืองถูกนักการเมืองหลอกแดก โดยเฉพาะสวที่มาจากการแต่งตั้งแต่ไปร่วมกับสสคว่ำสภาเพื่อให้รัฐธรรมนูญบัตรสองใบเกิดขึ้นมา สุดท้ายสวมาจากการแต่งตั้งมันก็ไปไม่รอดสวชุดเนี้ยที่เพิ่งรายงานตัวเนี่ยมาจากกลุ่มอาชีพ เขายังกำหนดว่าคุณต้องมีหน้าที่เลือกคนอื่นด้วย ระบบนี้มันจึงเป็นระบบไขว้ ปัญหาที่เกิดขึ้นคือมันจัดตั้งได้ง่ายเพราะเตรียมคนแค่หมื่นสองหมื่นคนก็แทบจะยึดสภาได้เลยมันจึงนำไปสู่สภาหัวครับพี่น้องครับ และจุดที่สำคัญคนที่ทำหน้าที่คือกกตก็ห่วยด้วยครับพี่น้องเอ๋ย พี่น้องทราบไหมว่าการเลือกสสกับสวระบบไขว้เนี่ยมันไม่เหมือนกัน กระบวนการมันแตกต่างกันสิ้นเชิงสสเวลาเลือกตั้งแต่ละเขตเขตนี้มีปัญหา รับรองก่อนสอยที่หลังได้เพราะมันเป็นปัญหาเฉพาะตัวมันเองเขตใดเขตของมันเองขนาดแต่ละเขตเนี่ยเวลาแก้ปัญหาเฉพาะเขตจนป่านนี้กกตยังแก้ปัญหาได้ไม่จบเลยเพิ่งตัดสิทธิ์ไปได้กี่คนเอง แต่ของสวคุณไปตัดสิทธิ์ตอนหลังไม่ได้เพราะระบบมันคนละระบบ ถ้าทุกอย่างตรงไปตรงมาสวชุดนี้ต้องเป็นโมฆะเท่านั้นครับ นะฮะ ถ้าทุกอย่างตรงไปตรงมาสวชุดนี้ต้องเป็นโมฆะเท่านั้นครับ วันนี้ระบอบประชาธิปไตยแบบนี้มันไปต่อไม่ได้แล้วครับพี่น้องเอ้ย ถ้าสสเละ ได้รัฐบาลที่เฮงซวยเหมือนที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ ถ้าเราได้สวที่ดีเราก็จะได้องค์กรอิสระที่ดีใช่ไหม ได้กกตที่ดีใช่ไหม ได้ปปชที่ดี ได้ผู้ตรวจการแผ่นดินที่ดีได้ศาลรัฐธรรมนูญที่ดีแต่วันนี้ปปชวิ่งได้ครับพี่น้อง และอนาคตจะเป็นอย่างไร